ตื่นแล้วครับพี่น้องบัดนี้ พักผ่อนเต็มที่แล้ว สวรรค์ผู้ใดซักชุดซักหยังเนาะพี่น้องเนาะ พักหนึ่งวันพากันได้ซักชุดหอมว่าซั่น หอมห่วยๆเลย จั่งใดสิได้ซักนำหมู่น้อเนาะ สิว่างอีกอยู่ดอกพี่น้องวันที่ 20 หาโอกาสซักคือกันล่ะ ตื่นแล้วตอนแรกตื่นตั้งแต่เที่ยงพู้นพี่น้อง เพิ่นมาปลุก เพิ่นมาปลุกว่าเบิดเวลานอนแล้วค่ะว่าซั้น สิต่อเวลาบ่ค่ะว่าซั้น ก็เลยได้ต่อเวลาอีกพี่น้อง เช่าห้องไว้แต่วานนี้600มาเช่าต่ออีก300เป็น900พี่น้องเอ้ย เออ ชั่วคราวอีก300หมดเวลาแล้วก็พากันตื่นตั่วบัดนี้ ตื่นแล้วหาจัดของจัดหยังก่อนพี่น้อง สวย สถานที่กว้างขวางเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้เลยนะครับพี่น้อง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ อุ้ย มาแล้ว อาทิตย์หมูมาแล้วพี่น้อง เลิศ มาแล้ว ฮะ เสียใจมากเลยค่ะ ไม่น่าจะมาเลย เจ๊หวานคือเตรียมพร้อมคักแท้ป๊าด ร้านมาเลิศติ สวย เตรียมพร้อมแล้วสาวลำดวนอื้อยืออะหยะแล้ว
เป็นสาจ้า ถุงสาดอยู่ใส่ละ
ตากน้องงัวแล้ว เอ้าคือมาแต่โดนแล้วคือบ่ทันได้อั่นเฮ็ดหยังอยู่ ฮะ เอาไฮดรอลิกคือไปอยู่หั้น เอามื้อนี้ครบติ
ฮะ ครบทีมตัวมือนี่
มื้อนี้ไฮดรอลิกครบ3ตัวเลยเด้พี่น้อง มาแล้ว 1ตัว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่บอกนาง
2 ตัว 3ตัว ไฮดรอลิก 3 ตัวพี่น้อง
ว่านางหนีก่อนไอ้แบ่งบ่ทันมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาทิตย์บอยค่ะ อาทิตย์บอยมีก็มีคนตอบรับดีอยู่เดะก็มีคนถามนะเออคือบ่ให้เลาร้องให้จบแหน่จั่งซั้นจั่งซี้
เดี๋ยวจัดของจัดหยังก่อนเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิลองให้
เออ อยากฟังบัดนี้อยากฟังอั่นเพลงพ่อชายว่าซั้นว่าอยากฟังเสียงพ่อชายว่าซั้นเสียงอาทิตย์บอยพะนะ
เดี๋ยวต้องหาก่อนซะก่อนเราบ่เอิ้นสาวบอยละล่ะเราเอิ้นเป็นทิดบอยละล่ะ
เออก็สิเอิ้นอาทิตย์บอยตั่วเนาะฉายา ฉายาอั่นใหม่เนาะ
สิเป็นไอ้เต้าบอยละล่ะบาดนี้
ไปยืนให้ถ่ายนำหมู่แหน่
บออัน
เออ
โอ้ยลองมันคือมีปัญหาแต่บัดนี้
อันไหน
อีนี่มากเลย
อายืนไปยืนไปยืนข้างๆพี่เออ
บ่อันนี้
สวย
เขาสิมีตลอดอยู่
ไม่ตลอด
แม่น ต่อไปนี้เราก็สิมีตลอดเดะบัดนี้ครบสามตัวเดะบัดทีนี้ไฮดรอลิกพี่น้องไฮดรอลิกสามตัวแล้วเดะบัดนี้พร้อมจัดเต็มแล้ว
เพื่อโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะ
แม่นทุกสิ่งทุกอย่าง
สามตัวเลยค่ะ
ทุกๆที่พู้นอีกตัวหนึ่งอยู่กลางๆแล้วก็อยู่พู้นฝั่งพู้นอีกตัวหนึ่งพู้นพี่น้องพู้นล่ะนั่นนะครับไฮดรอลิกสามตัวครบเลยวันนี้ ครับจวดจ๊าดฟาดบึ้มอลังการงานสร้างลมสาคนหลายใจพี่น้องนะพี่น้องสิได้ฟังแบบจบเกม
อลังการมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะว่างแบบจบ
จบเกมรวดเดียวกันไปเลยเออมื้อนี้มาให้กำลังใจมาให้กำลังใจอาทิตย์บอยกับสาวลำดวนอยู่ไสมื้อนี้
ต้องได้ อยู่บ้านหน้าค่ะ
บ้านนาตำบลทุ่งเงินบ่แม่นบ่ถูกบ่
บ้านนา ภูเงินบ่ภูเงินอยู่บ่
ภูเงินบ่
ภูเงิน
ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์
กัน
จังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาให้กำลังใจอาทิตย์บอยสาวลำดวนได้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังสิสะน้องวัวติกำลังสิตากน้องวัวแม่นบ่
นี่ค่ะน้อง
เออพี่น้องก็ได้เสียงมะลึมบึมบั่มแหน่จักหน่อยพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดฉากเฮ็ดหยังอยู่เพราะว่า
แมน
มันแดดเนาะช่วงนั้นกลางวันก็ได้ก็สิเริ่มค่ำ
แต่ว่าเต้นผู้หญิงเด้อค่ะน้องงัวนี่ค่ะ
เออ
เต้นผู้หญิงเด้อบ่ได้บ่
เออ
นี่เป็นหญิง เต้นผู้หญิงครับ
แม่ผู้ชายเขาโอมีบอกนางตัวมือนี่นาน
ใครไปนั่งใต้หวานนั่น
นางก็ไอหวานบอก
ใต้หวาน
นางก็ไอหวาน
ไปนั่งใกล้หวานนั่น ต้องไอหวานบ้างนั่น
นางจะ
เออแม่
เอ้า
นางก็เจ้าที
ล็อกนี้ก็ว่างเดะล่ะนี่แหมนี่
มันสิมีสายไฟมันสิตกมาใส่น้อง
บ่
มันสมัครหวี
แม่
อ๋อ
ไปนั่งใกล้หวาน
สาย
ไอหวานเอิ้นไปนั่ง
สวยงามตามท้องเรื่อง
มานั่งข้างในก่อน
เตรียมความพร้อม
มื้อจังสิได้นั่งรอบๆบ่
เอาเจ๊หวานเจ๊หวานก็ให้น้องนั่งนำก่อนแหน
แม่ก็สิเอานั่งน้ำก่อนครับ
่
นี่เข้ามาข้างในก็ได้
อืม
พอมื้อเงินแบ่งร้อยมา
นั่งน้องใหม่มาก็สิบ่มีหม้องนั่งก็แหย่กันนั่งนำ
แบ่งร้อยมาล่าง
เบอร์นี่ปิดจี้จะขาดได้เนี่ย
กันไปซะก่อน
บ่ค่ะเนี่ยเข้ามาข้างในค่ะหม่องเก่าค่ะ
เออมื้อนี้มีคนเหมาไป
ยังพ่อก็สิแบ่งร้อยนั่งนี่กันนี่น้องนั่งข้างนอก
ใช้เหมาอยู่บ่คือว่าเอามาขายก็ขายซั้นตั่วเนาะคันเหมาก็สิบ่ได้ขายตั่วเนาะ
เออ
มาเตรียมพร้อมคักแหน่แต่พี่น้อง ร้านแหมมาเตรียมมาใหญ่คักไว้ไว้แหน่คือเจ้าของขายดับขายดีกะด้อกะแด้แท้ โพดมาโพแท้เอาฝากก่อนนะ
เป็นการละล้านเป็นการนั่น
เป็นจั่งใด
ปิดตั้ง4 มื้อผมได้นี่
ปิด4มื้อเพราะก็เริ่มกิจการใหม่
แมนค่ะ
หวังว่ามื้อนี้สิได้ขายดิบขายดีบ่คิดว่า
ขายดิบขายดี
เพราะว่า
ถ้าดูจากสถานการณ์ร้านค้าแล้วไปเบิ่งมาแล้ว
บ่มี ร้านค้าบ่มีแม่นบ่
ไปเดินชมมาแล้วค่ะเบิดงาน
มีจักงานมีจักร้าน
ลูกชิ้น ผลไม้ดองน้ำ
มีส่ำนี้
จริงๆ
อ๋อ ก็เลยหวานหมูเลยแม่นบ่นี่รอบนี้จั่งใดก็ได้ขายดีแน่นอนพวกโจ๊กพวกมาม่าแม่นบ่
เทั้งอากาศอยู่นี่เป็นอากาศเย็นๆเนาะเมื่อคืนเฮาก็ออกมาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกแล้ว
เออ เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี้
คือจังโต้ลมหนาวนี่ล่ะ
ติ พักผ่อนหย่อนใจดีบ่
ดีค่ะเมื่อคืนนี่นอนห้องผู้เดียวช่ำๆ
เออ ป๊าด
ฉัน อยากโทรไปหาเธอบอกมาม่ามีบอเพราะว่าฉันหิวข้าว
เออ หิวรอบดึก
บ่ขายบ่ได้ตัวเพราะว่าอยู่หม้องนานั่นเขาเจ้าขาย
บ่
เออห้องพักเขาเจ้าขาย
เอา
แล้วเจ้าของอยู่ห้องแรกบัดนี้ที่เก้าหม้องกันจองห้องพักบัดนี้
แม่นบ่ เมื่อคืนนี้พากันหิวรอบดึกพากันได้หยังกินรู้บ่ซุปบักเขืออยู่วงนี่ล่ะเลิศคือหยังนี่แซ่บคือหยังนี่
นัมเบอร์วัน
จวดจ๊าดฟาดบึ้มคือหยังนี่ อืม
บอย โอ้ย คิดยากเลย
ก็คือบ่ไปนั่งเต้นใหญ่นำกันโลด ฮะ นี่ล่ะมัน บ่มีหม้องส่วนบ่มีหม้องตลอดแล้วมันก็
แมนบางมือบางถ้า
อันนี้
โซเฟียบ่มากกับนางถ้าโซเฟียมากกับ
ก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อหลังเวทีค่ำมาแลงมา
กลับมานั่งได้รอ
วินได้ห้า
เตรียมความพร้อมของแต่ละคน
อย่างไร
จัดหม้องนั่งหม้องหยัง ตากน้องวัวเจ้าของพี่น้องก็สิวุ่นวายกันแหน่จักหน่อย นะครับจั่งใดก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องมื้อนี้ ทำการแสดงอยู่นี่นะครับพี่น้องบ้านนาตำบลภูเงินนะครับ
จังหวัด
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้อมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้หรือสาวลำดวน นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องขออนุญาตตากน้องงัวซะก่อนจัดสิ่งจัดของหาอาบน้ำซ่วยข้าวซ่วยน้ำเนาะเดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ